สวัสดีครับผมวันนี้เดี๋ยว ขออนุญาตพา มาชมสวนหลังบ้าน ว่าเราปลูกอะไรกันบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น มะพร้าว1 ปี ฝั่งนี้น่าจะ2 ปี มีอ้อยนะครับ มีกล้วย แล้วก็มี ต้นขี้เหล็ก2 ต้นกำลังแตกยอดสวยเลยนะครับ ตรงนี้เป็นคลอง ซึ่งช่วงนี้ไม่มีน้ำ ข้างๆเป็นมะพร้าว อันนี้ส่วนหลังลูกหนำ มาดูแถวนี้กัน โอ้กล้วย ใกล้แล้ว นี่เป็นมะพร้าวน้ำหอม แซมด้วยต้นกล้วย โอ้โห กี่เครือครับกี่หวี เยอะแยะเลย อันนี้เป็นพันธุ์ปากช่อง50นะครับกล้วย งามมาก แล้วหวีเยอะ ต้นใหญ่ ดูโคน ดูโคนครับ ต้นสูงใหญ่มาก มะพร้าวก็กำลังงาม กอนี้ก็ ให้ผลผลิตแล้ว เมื่อวานได้มาให้ เกลือ กับมะพร้าวไปนะครับ มะพร้าวน้ำหอมข้างหลัง ยาว แถวนี้จะ2 ปี ด้านนี้ฝั่งนี้ ปลูกใหม่ มะพร้าวก็กำลังงาม เอ้า วัวเข้ามาตรงไหนวะ ต้นมะพร้าวอายุ1 ปีกับ2 ปี ประมาณ2 ปี ยังไม่2 ปี เต็ม โอ้กอใหญ่มากนะครับกล้วยน้ำว้าปากช่อง50มะพร้าวต้นนี้ก็จะโตช้ากว่าเพื่อนหน่อย ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร หน่อกล้วยเพียบเลย ก็เลยมาขุดแล้ว ต้องขุดออกครับ หรือไม่ก็ตัดออก เลี้ยงไว้สัก1-2 ต้นพอ ต้นจะได้ สมบูรณ์แข็งแรง อันนี้กำลัง แตก เครือ มันจะล้มจังเสานี่ โอ้โห ต้องมาทำใหม่แล้ว โอ้ เอ็นจัง เสาจะล้ม คลิปนี้ก็ขออนุญาต จบการนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ